すいません。 แฮปปี้พีมีโชคพี่ชัยทุกคนตุ่ทุกทุกคนมแสดงนักละครครับ้วก็ไร่วมัวที่โซนโลกกันไ้ครับผมได้ครับผมโอ้ยได้เยการอะไรไครับองกาอนนี้ร้อนมากเลยครับ